ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้จะได้นำเสนอ ทิพโสตคือหูทิพย์ ตามนัยยะที่ทรงแสดงไว้ในสามัญญผลสูตรแก่พระเจ้าชาติศัตรูต่อไป คือประเด็นของเรื่องเนี่ยพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยเที่ยวสอบถามพวกคณาจารย์เจ้าลัทธิทั้งหก พวกครูทั้งหกเนี่ยว่า อะไรเป็นผลของการเป็นสมณะ และพวกนั้นก็ตอบไปคนละเรื่องคนละราวกัน ทำให้ท่านไม่พอใจ แล้วก็มากราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เรียงลำดับขึ้นมานะฮะ แต่ว่า กำลังอธิบายเรื่องสัมมาสมาธิอยู่ ตรงนี้ก็เป็นต่อจากสัมมาสมาธิไป คือต่อจากฌานไป ต่อจากรูปฌานสี่ไปเนี่ย หมายความว่าจิตในขณะนั้นก็เป็นจิต ที่ผ่านจตุตฌานมาแล้ว ไอ้หูทิพย์นั้นก็มีลักษณะคล้ายๆกับวิทยุเนี่ย ก็หมายความมาคลื่นแสงเนี่ยคลื่นเสียงเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยในโลกเนี่ย แต่เราก็ไม่ได้ยินนะ แต่การที่เราไม่ได้ยินไม่ได้หมายความว่าเสียงนั้นไม่มี เพียงแต่ว่าเราไม่มีเครื่องมือในการรับคลื่นเสียงเท่านั้นเอง ถ้าเรามีเครื่องมือเราก็สามารถที่จะรับได้ เพราะเสียงนั้นมันเป็นเสียงที่ละเอียด เรามีวิทยุเราก็สามารถรับได้ แต่นี่เสียงเนี่ยมันมันยิ่งละเอียดมากกว่านั้น เสียงไกล เสียงใกล้ เสียงทิพย์ เสียงมนุษย์เนี่ยมันมันทั้งหมดอะ สมรรถภาพของหูเราเนี่ยมันจำกัด คือฟังอะไรไม่ได้ไกลหรอก ไกลไปหน่อยเราก็ฟังไม่ได้ยินแล้ว แต่ว่าอย่าลืมว่าใน ความในอายตนะของเราในตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะ เราเห็นว่าตาเนี่ยทำให้เป็นทิพย์ได้ หูนี่ทำให้เป็นทิพย์ได้ ใจนี่ทำให้เป็นทิพย์ได้ แต่จมูกลิ้นกายเนี่ย ทำให้เป็นทิพย์ไม่ได้ เพียงแต่ว่ากายเนี่ยใช้อิทธิวิธีโดยนัยยะที่แล้วเนี่ย โดยรวมทั้งหมดนะฮะหมายความมาโดยโดยร่างกายเนี่ย คืออาศัยเป็นอิทธิวิธีได้ สามารถจะไปปรากฏในที่ต่างๆ อย่างที่อธิบายไว้ในข้อก่อนเนี่ย แต่เราถึงใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้นะครับ เพราะแนว ทิพโสตคือหูทิพย์ รับสั่งแสดงโดยสภาพจิตเดิมนะฮะ จิตจิตที่บริสุทธิ์แบบเดิม แต่มีความลึกซึ้งขึ้นนะฮะ ลึกซึ้งขึ้น แต่ว่าภาษาที่ใช้เนี่ยไม่รู้จะสื่อยังไง มันก็สื่อเท่านั้นนะ บริสุทธิ์ผ่องแผ้วเราเห็นว่าผ่องแผ้วนี้มันไม่ได้หมายความว่า ถ้าเป็นโลกิยะก็กิเลสยังไม่หมดนะถ้าเป็นโลกิยะเพราะว่าพวกทิพโสตเนี่ยเป็นโลกิยะก็ได้ แต่ถ้าเป็นโลกิยะก็แสดงว่ากิเลสไม่หมดก็เป็นความผ่องแผ้วระดับหนึ่งไม่ใช่ผ่องแผ้วแบบจิตใจของพระอรหันต์ แต่ถ้าเป็นของพระอรหันต์ก็แสดงว่าผ่องแผ้วจริงๆ ทีนี้คำเนี่ยไม่รู้จะใช้สื่อยังไงอ่ะ เช่นคำว่าบริสุทธิ์อย่างเงี้ย บางทีมันไม่บริสุทธิ์หมดจดจากอาสวะกิเลสเครื่องสมองทั้งหลายอะไรหรอกมันเป็นการบริสุทธิ์ระดับหนึ่ง นะเช่นศีลวิสุทธิ์ความบริสุทธิ์หมดจดแห่งศีลเนี่ยมันก็เป็นความบริสุทธิ์ระดับหนึ่ง แต่ไม่ใช่บริสุทธิ์ผ่องแผ้วจนไม่มีอะไรเป็นเครื่องขุ่นมัวเลยมันก็ไม่ถึงกับขนาดนั้น เพียงแต่ว่า เป็นความบริสุทธิ์ระดับทางกายทางวาจาไม่ถึงกับพูดผิดทำผิดออกไปเท่านั้นเอง แต่ว่าใช้ความความบริสุทธิ์เหมือนเหมือนเดิมพอถึงจิตบริสุทธิ์จากนิวรณ์เราก็พูดว่าบริสุทธิ์ พอบริสุทธิ์หมดจดจากอาสวะกิเลสทั้งหลายก็ใช้คำว่าบริสุทธิ์อ่ะมันไม่มีคำอื่นอ่ะ ที่ใช้แล้วก็สื่อสารได้ชัดเจน ว่าในที่นี้ก็รับสั่งว่า ภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อทิพโสต คือหูทิพย์เธอย่อมได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์แล้วก็เสียงมนุษย์ทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้โดยทิพโสต อันบริสุทธิ์ล่วงโสตของมนุษย์ตรงนี้พระพุทธเจ้าทรงใช้ ทรงใช้ในการอบรมพระนี่บ่อยมาก คือพระเราเวลาจับกลุ่มคุยกันเนี่ยบางทีเมื่อคุยอยู่ในร่องในรอยดีนะฮะเข้าเรื่องเข้าราวดีแต่บางทีมันก็เตลิดออกไปนอกเรื่องนอกราว เพราะเวลาพระประชุมกันนั่งคุยกันเนี่ย นานๆพระพุทธเจ้ากำหนดด้วยพระโสตธาตุอันเป็นทิพย์ ฟังดูที่เขาคุยเรื่องอะไรกัน นะถ้าคุยเข้าเรื่องเข้าราวก็ไม่เสด็จหรอกไม่ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องเสด็จก็ไม่เสด็จ แต่ถ้าคุยแล้วมันเกิดสงสัยเกิดความขัดแย้งเกิดความสับสนหรือออกนอกเรื่องไปเนี่ย จะเสด็จ เสด็จทำทีเดินใกล้ๆไปนะภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลอาราธนาภาพมันอบอุ่นนะภาพสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยอบอุ่นอย่านึกว่าพระผู้ใหญ่สมัยนี้เทียบโอ้ย เทียบพระเจ้าไม่ได้เลยนะพระเจ้าอบอุ่นมาก คือพระสาวกนิมนต์ขึ้นนั่งก็คุยกับเขานะไปนั่งคุยกับเขาเหมือนพ่อนั่งคุยกับลูกมันบรรยากาศมันอบอุ่นมันซาบซึ้งมาก เสร็จแล้วก็ถามภิกษุคุยเรื่องอะไรกันเรื่องอะไรที่หยุดไว้ ภิกษุก็จะกราบทูลให้ทรงทราบ แล้วเสร็จแล้วก็จะทรงปรารภเรื่องนั้นอาจจะเทศจะอธิบายธรรมะให้ฟังก็แก้ข้องใจเธอทั้งหลายก็ได้บรรลุมรรคผลกันไป เพราะฉะนั้นการใช้นี่เราจะเห็นว่าจะใช้บวกแล้วคุณสมบัติเหล่านี้ได้โปรดสังเกตนะฮะ ว่ามันถ้าจิตไม่ได้พัฒนาแล้วในใช้ทางลบได้นะฮะ หูทิพย์นี่ใช้การไปฟังข่าวลับอะไรของใครที่ไหนต่างๆได้แล้วก็ทายมันเป็นไส้ศึกโอมันตายเลยนะฮะ ถ้าจิตใจไม่บริสุทธิ์แล้วตายเลยแหละเพราะมันใช้ลบได้ ในขณะที่ใช้บวกได้ก็ใช้ลบได้เหมือนกัน เช่นคนเขาวางแผนอะไรลึกซึ้งกันเราก็กำหนดหูทิพย์ไปฟังเขาอย่างเงี้ยไม่ได้ฮะ จิตมันสูงเกินที่จะเอาไปใช้อย่างนั้น เพราะการใช้เป็นการใช้เพื่ออนุเคราะห์โลก เป็นโลกานุกัมปโกเป็นการอนุเคราะห์โลกคือใช้เพื่อต้องการจะช่วยเหลือเขา ในกรณีที่เขามีปัญหาข้อข้องใจสงสัยเคลือบแคลงไม่แน่ใจเกิดความสับสน เรื่องทั้งหลายไม่ประจ่างไม่กระจ่างแจ้งชัดเจนเนี่ยพระเจ้าก็จะใช้ พระโสตทิพย์ คือหูทิพย์เนี่ยฟังเสียงของคนเหล่านั้นแล้วก็เสด็จไปโปรดตามสมควรแก่กรณีนะฮะ ตามสมควรแก่กรณี และรับสั่งว่า เปรียบเหมือนบุรุษเดินทางไกล ก็จะพึงได้ยินเสียงกลองบ้างเสียงตะโพนบ้างเสียงสังบ้างเสียงบันเดาะบ้างเสียงเปิงมางบ้าง ก็จะพึงเข้าใจว่าเสียงกลองดังนี้บ้างเสียงตะโพนดังนี้บ้างเสียงสังอย่างนี้บ้าง นะเสียงบันเดาะดังนี้บ้างเสียงเปิงมางดังนี้บ้างฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อจิต เป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อทิพยโสตธาตุโสตธาตุ เธอย่อมได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์เสียงมนุษย์และทั้งที่อยู่ไกลแล้วก็อยู่ใกล้โดยทิพยโสตอันบริสุทธิ์ล่วงโสตของมนุษย์ อันนี้เป็นเหตุให้พระเจ้าใช้เป็นเครื่องมือในการสอนธรรมะ เวลาเกิดปัญหาเวลาพระท่านอยู่กันส่วนตัวของท่านท่านถกเถียง ท่านสนทนาท่านหาข้อยุติไม่ได้ และกำหนดจิตต้องการจะถามอะไรหรือคิดจะถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็จะกำหนดรู้ด้วยพระทัย คือถ้าเขาไม่มีปัญหาก็แล้วไปนะฮะ เพราะงั้นเราจะเห็นว่าจิตนี่สำคัญที่สุดว่าเมื่อจิตสูงขึ้นเนี่ยคุณสมบัติพิเศษเนี่ยถูกใช้ไปในทางบวก ในทางอนุเคราะห์ต่อชาวโลก ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์มีลักษณะเกื้อกูลอำนวยความสุขให้แก่โลก แล้วพวกนี้ถ้าเป็นคุณสมบัติพิเศษแล้วอยู่ในตัวมนุษย์ธรรมดาซึ่งมีโลภโกรธหลงแล้วโลกมันป่วนตายเลยนะฮะ แล้วก็กลายเป็นอะไรล่ะเป็นบุคคลที่ถูกเขาไล่ล่า เอาไปเป็นทำงานจารชน สอดส่องพวกสายลับทั้งหลายเนี่ยรู้กันหมดเลยไม่ต้องสร้างนะฮะ แต่ว่าจิตเหล่านี้เขาว่าสมัยโซเวียตนะฮะ คืออย่าลืมว่ารัฐปูตินเนี่ยเขาก็ อยู่ในราชวงศ์โรมานอฟนะสมัยโรมานอฟวงสุดท้ายเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ย เขาก็มีคุณสมบัติพิเศษ ในเรื่องเหล่านี้อยู่ที่เป็นโลกิยะ แต่เขาใช้ไปในทางผิดแต่เขาก็เสื่อม แต่ว่าร่องรอยเนื้อหาวิชาเนี่ยมันยังอยู่พวกนี้ก็มาใช้นะฮะ ปรากฏว่าใช้เล่นโทรจิตกันได้นะฮะแต่พอใช้ไปในทางผิดมันเสื่อม พวกนี้ใช้ต้องใช้ไปในทางชอบธรรมเท่านั้น ก็ทำให้นึกถึงวิชาแพทย์แผนโบราณนะนะ คือเคยเห็นบางเรื่องนี่อัศจรรย์นะเช่นกระดูกหักกระดูกแตกอะไรต่ออะไรเนี่ยทำถ้าทำอัศจรรย์จริงๆเลย แล้วหายเรียบร้อยดีกว่าแพทย์แผนปัจจุบันเยอะแต่ท่านไม่เอาสตางค์ใคร ทำโดยไม่โลภทำโดยเมตตากรุณาทำได้นะแต่ถ้าโลภขึ้นมาแล้วก็ทำไม่ได้วันหมอพวกนี้จะจน หมอพวกนี้จะจนจะไม่รวยหรอก เพราะว่าช่วยเหลือเกื้อกูลแก่สังคมเป็นเป็นเป็นงานอนุเคราะห์โลก นั้นก็แนวพวกคุณสมบัติพิเศษต่างๆยังเป็นแนวที่น่าสังเกตว่าใช้บวกนะใช้ในการอนุเคราะห์โลก ประการต่อไปนั้นเป็นเจโตปริยานคือรู้ใจทายใจบุคคลอื่น พวกนี้ เป็นแนวของจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนะฮะเป็นแนวจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่ว่าแนวจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นเราดูจิตเรา แต่นี้ดูจิตคนอื่นนะฮะดูจิตคนอื่นได้ แล้วก็รู้มันดูจิตตัวเอง แล้วสามารถใช้ประโยชน์จากสภาพจิตของเขาเหล่านั้นได้ว่าจิตเป็นเป็นอย่างเงี้ยมันควรจะทำยังไง นะสมมติสมมติว่า บุคคลจิตเขามีมีราคะ จิตเขามีราคะอยู่ แล้วก็อาศัยคุณสมบัติเนี่ย เจโตปริยาเนี่ยรู้ใจถ่ายใจเขาเนี่ย แล้วก็ สอนธรรมะให้ อนุวัตตามพื้นฐานจิตของเขา แล้วก็ค่อยดึงจิตของเขาออกมาจากกามราคะเหล่านั้น แล้วก็ดูไปเรื่อยนะฮะคล้ายๆกับเราขัดภาชนะทองเหลืองขัดที่มันมีสนิมก็ขัดไป ขัดไปก็ดูไปขัดไปก็ดูไปขัดไปก็ดูไปเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นเครื่องมือช่วยมนุษย์ไปอีกข้อหนึ่ง ข้อความตอนต้นนั้นรับสั่งเหมือนกันว่าภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลส อ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อเจโตปริยาน เธอย่อมกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นด้วยใจ ของตนเองนะฮะ คือจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะ จิตนายกนายขอเนี่ยนะฮะสมมติว่าเราต้องการจะดูจิตนายกเนี่ย นายกในจิตมีราคะเราก็รู้ว่านายกในจิตมีราคะ จิตไม่มีราคะก็รู้ว่านายกจิตไม่มีราคะ ทีนี้เมื่อจิตมีราคะนี่ทำยังไง ถ้าสอนเนี่ยจะสอนยังไง นะยกยกตัวอย่างเช่น พระเจ้าทรงใช้กับท่านพระนนท์นะฮะพระนนท์เป็นพุทธอนุชา ก็ร่วมพระชนกแต่ว่าต่างพระชนีกัน เป็นพระเจ้าโอรสของพระนางมหาประชาบดีโคตมี คือเรานึกแล้วเนี่ย ก็สงสารก็สงสารนะฮะ คือพระนนท์เนี่ยท่านแต่งงาน ขึ้นปราสาทใหม่สร้างปราสาทใหม่แล้วก็ทำพิธีสยุมพรแต่งงานใหม่ ก็เฉลิมฉลองปราสาทนะฮะ พระเจ้าก็เสด็จไป เราเห็นว่าตอนนั้นพระพุทธเจ้าอย่างน้อยก็ประชนพรรษาสามสิบแปด สามสิบเจ็ด สามสิบแปดไปแล้วนะ พระตรัสรู้ตอนสามสิบหก สามสิบห้าเต็มนะฮะสามสิบหกย่าง พระนนท์ก็ต้องสามสิบกว่าแล้วก็แสดงว่าแต่งงานช้า พอแต่งงานเสร็จทำพิธีเสร็จ พระเจ้าส่งบาตรให้พระนนท์ถือ พระนนท์ก็รับบาตรแล้วก็ถือเดินตามหลังต้อยๆต้อยๆพระเจ้าไม่หันมาคุยด้วยเลย พระนนท์ก็ต้องตามเพราะความเคารพยำเกรงเทิดทูนพระเชษฐานี่มาก และยิ่งเป็นพระพุทธเจ้าด้วยแล้วเนี่ยยิ่งกลัวเคารพยำเกรงมาก ไม่กล้าทูลนะฮะก็คิดว่าพระพุทธเจ้าคงรับตรงนั้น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 ไม่รับ ท่านก็คิดนะคิดตัวเฉยๆเจ้าสาวก็ตะโกนมาทางหน้าต่างบอกว่าขอพระลูกเจ้าเสด็จกลับมาโดนด้วยขอพระลูกเจ้าเสด็จกลับมาโดนด่วนด้วย ทันใจก็กระสันคิดถึงเจ้าสาว ยังไม่ได้ส่งตัวเจ้าสาวเลยนะฮะพระเจ้าพาไปวัดแต่เลย ไปถึงก็หันกลับมารับบาตรถามว่านนท์จะบวชไหม พระนนท์ไม่คิดจะบวชหรอกพระพุทธเจ้าก็รู้แต่ไม่คิดจะบวช แต่ว่าด้วยความเคารพยำเกรงเนี่ย ไม่รู้จะตอบยังไงอะถามมาอย่างนั้นน่ะ ถามไม่ตอบบังคับไปด้วย เลยก็บอกจะบวชพระเจ้าก็จัดการบวชให้เลย บวชได้แล้วจิตใจของท่านก็กระวัด ไปถึงคำสั่งของเจ้าสาวว่าขอพระลูกเจ้าเสด็จกลับมาด่วนด้วยขอพระลูกเจ้าเสด็จกลับมาด่วนด้วยเนี่ย ทำให้ใจไม่สงบตั้งสมาธิก็ไม่ได้ ศีลก็ยังไม่ค่อยจะเรียบร้อยสมาธิก็ไม่ตั้งมั่น เพื่อนก็เห็นก็สอบถาม ก็นำมาเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ ไม่ไว้ว่าอะไรนะฮะ ก็รับสั่งด้วยพุทธานุภาพเนี่ยนำท่านไป ชมนางอัปสรในสวงสวรรค์ แต่ใช้พุทธานุภาพนะฮะ ในครั้งแรกเนี่ยให้ดูนางลิงรุ่นตัวหนึ่ง ที่อยู่ในป่าที่ถูกไฟไหม้ต้นไม้เนี่ย ก็ถูกไฟไหม้จะเยอะ หน้าตาก็มอมแมม แล้วก็ให้ดูไว้ แล้วเสร็จแล้วก็ให้ดูนางอัปสร ถามว่าเป็นไงสวยไหมนนสวยชอบไม่ชอบอยากได้ไหมอยากได้ ถามคนไหนท่านตอบอย่างนั้นทุกทีถามอย่างนั้น ถามมาเทียบกับนางชนบทกัลยาณีซึ่งเป็นเจ้าสาวนี่เป็นยังไงกันโอ้ยเทียบกันไม่ได้ เทียบกันแล้วนางชนบทกัลยาณีเหมือนกับลิงตัวนั้นน่ะ มันไปถอนกามราคะในตัวเจ้าสาว แล้วก็ไปสร้างราคะใหม่ราคะมันไหลเลยทีเนี้ย ไปจับคนโน้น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 ไปมันเรื่อยเลย กี่คนกี่คนนั้นชอบหมดเลย พระเจ้าก็รับสั่งว่านนตั้งใจปฏิบัติสมณธรรมสิจะรับประกันให้ได้เจ้าสาวเหล่านี้ แล้วก็ตกลงนะฮะ แล้วพระพุทธเจ้าก็มาเล่าให้เพื่อนๆก็ฟังบอกว่าตอนนี้เราเป็นนายประกันให้นนเขา ให้เขาตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์และจะให้ได้นางอัปสรเพื่อนก็ล้อเลยทีเนี้ยเป็นลูกจ้าง เป็นลูกจ้างพระพุทธเจ้า พระเจ้าต้องจ้างให้ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อได้นางอัปสรท่านก็อายแต่มันขัตติยมานะ ก็คึดสู้ขึ้นมาจอมเป็นเพียรทั้งกลางคืนกลางวันเอาจริงเอาจังเลยจนบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ แล้วก็มาเปลื้อง ปฏิญาที่พระพุทธเจ้าให้ไว้พระเจ้าก็ทรงรู้แล้วนะฮะแต่เป็นอุบายวิธี เป็นอุบายที่ในการฝึก จะเป็นเรื่องที่น่าศึกษานะฝึกพระนนท์เนี่ยคือหลายรูปแบบเหลือเกินหลากหลายเหลือเกิน ที่ถามว่าทำไมตรงนั้นนะเพราะว่าทรงมีเจโตปริยานคือยังรู้ว่าพระนนท์เนี่ยเป็นคนติด ติดทุกภพทุกชาติอะไปเจออะไรสวยๆก็ติดเลย แม้แต่ขนาดว่าเป็นเป็นม้าหรือเป็นลานะลืมไปแล้วนะเป็นม้าหรือเป็นลาเนี่ย เป็นม้ารู้สึกจะเป็นม้านะ เกิดเป็นม้า แล้วก็พ่อค้าก็นำไป ในที่ต่างๆไม่เกิดไปเจอม้าตัวเมียเข้าพอใจติดใจนะฮะไม่ยอมไปไหนเลยดื้อเลย นะต้องเอากลับมาจนได้ ถือไม่ปล่อยให้ติด ถ้าปล่อยให้ติดแล้วมีปัญหานั้นก็แสดงว่าเป็นการศึกษาดูจิตคน แล้วก็หาทางแก้ไขว่าคนจิตอย่างเงี้ยจะทำอย่างเงี้ย จึงจะแก้ไขก็ได้ ทีนี้จิตไม่มีราคะ แสดงว่าจิตมันมีความพร้อมไม่มีราคะต้องไม่มีกิเลสข้ออื่นด้วยนะฮะ แสดงว่าจิตก็มีความพร้อมที่จะ รับรสของธรรมะ นะก็ทรงแสดงธรรมะในแนวอนุโลมตามสภาพจิตที่มันพร้อมจากฟังธรรมะ ก็แล้วแต่ว่าปริยายที่จะนำแสดง โดยทรงแยกจิตออกไปเป็นชุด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 นะครับประมาณสักแปดชุด คือจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะจิตปราศจากราคะก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะจิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะจิตปราศจากโทสะก็รู้ว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะก็รู้ว่าจิตมีโมหะจิตปราศจากโมหะก็รู้ว่าจิตปราศจากโมหะจิตหดหู่ก็รู้ว่าจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตมหคตะคือถึงความเป็นใหญ่นะก็รู้ว่าจิตเป็นมหคตะ หรือจิตไม่เป็นมหคตะก็รู้ว่าจิตไม่เป็นมหคตะ จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า เป็นการรู้วาระจิตของคนตลอดนะฮะตลอดไป จิตเป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตเป็นสมาธิจิตไม่เป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตไม่เป็นสมาธิ จิตหลุดพ้นก็รู้ว่าจิตหลุดพ้นจิตไม่หลุดพ้นก็รู้ว่าจิตไม่หลุดพ้น แล้วก็ส่งอุปมาว่าดูก่อนมหาบพิตรเปรียบเหมือนหญิงสาวชายหนุ่มที่ชอบการแต่งตัว เมื่อส่องดูเงาหน้าของตนในกระจกอันบริสุทธิ์สะอาดแสดงว่าในสมัยนั้นมีกระจกแล้วนะฮะมีกระจกแล้ว เอ่อ ก็จะทำด้วยอะไรเนี่ย เวลาทรงแสดงธรรมะเรียกธรรมดาสะคือธรรมะที่เป็นดุจกระจกสมับส่องดู ดูสภาพจิตของตัวเองแล้วสามารถจะวินิจฉัยตัวเองได้ว่า หรือสภาพจิตที่เป็นอย่างนี้ตัวเองตายไปแล้วจะเป็นอะไรเป็นต้นเนี่ย เพราะงั้น เมื่อส่องดูเงาหน้าในกระจกอันบริสุทธิ์สะอาด หรือในภาชนะน้ำน้ำอันใสอันนี้ก็แนวหนึ่งที่ทรง อุปมานิวรณ์นะฮะ นิวรณ์นี่แปลกที่ว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาห้ามพระส่องดูเงาหน้าในกระจก เว้นไว้แต่ต้องการจะรักษาโรคนะฮะส่องดูเพื่อเกิดสวยงามเนี่ยก็ก็ห้าม เพราะฉะนั้นเวลาพระเจ้าทรงแสดงอุปมานิวรณ์เนี่ยปรากฏว่า เป็นอุปมาที่น้ำ ส่องดูน้ำในสภาพที่มันแตกต่างกัน จิตที่ประกอบด้วยกามฉันท์นั้นเหมือนน้ำที่เจือด้วยสารพัดสี จิตที่ประกอบด้วยพยาบาทนั้นเหมือนน้ำเดือด จิตที่ประกอบด้วยถีนมิทธะนั้นเหมือนน้ำที่เต็มไปด้วยจอกแหน จิตที่ประกอบด้วยอุทธัจอุทธัจจะกุกุจจะนั้นเหมือนน้ำขุ่น และจิตที่ประกอบด้วยวิจิกิจฉานั้นเหมือนน้ำโคลนนะฮะ ก็เป็นการสอนให้ดู พวกนั้นเป็นอุปกรณ์ในการสื่อ ในการทำความเข้าใจมาทำความเข้าใจมารู้จักกับจิตของตัวเอง ทีนี้ พวกนี้ก็จะพึงรู้ว่า หน้ามีไฝหรือไม่มีไฝก็พึงรู้ว่าหน้าไม่มีไฝ ฉันใดภิกษุนั้นก็ฉันนั้นแหละเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวโดยนัยยะดังกล่าวเนี่ย แล้วก็จะรู้จิตโดยนัยยะที่กล่าวแล้ว ทีนี้จากที่รู้จิตเนี่ยจะทำให้พระองค์สามารถแสดงธรรมอนุโลม อนุโลมกับความคิดของบุคคลเหล่านั้นได้ เช่นว่าคนบางคนเนี่ยโกรธพระพุทธเจ้า มาถึงก็ด่าก็มีนะมาถึงด่าก็มี ก็ทรงรู้จิตว่าคนนี้จิตมันโกรธ เพราะให้เขาเห็นโทษของความโกรธหรือว่าเทศโดยปริยายอื่น แต่ว่าจบลงด้วยเขาเข้าใจนะฮะในที่สุดก็ หายความโกรธแล้วก็ได้บรรลุมรรคผลไป นี่เป็นเขาเรียกว่าเจโตปริยญาณ เป็นปรีชาญาณที่ยังรู้ใจคนอื่นแล้วก็แสดงธรรมะอนุโลมตามพื้นเพจริตอัธยาศัยของคน ตามสมควรแก่ฐานะของบุคคลเหล่านั้นที่เราเรียกอนุโลมเทศนานะฮะอนุโลมเทศนาหรือโวหารเทศนา เป็นความหลากหลายด้วยโวหารแต่ว่าคล้อยตามพื้นเพจริตอัธยาศัยของบุคคลเหล่านั้น ถ้าปาฏิหาริย์เนี่ยเขาเรียกว่าอาเทศนาปาฏิหาริย์ ถ้าญาณเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าญาณเรื่องพิญญาเนี่ยเขาเรียกว่าเจโตปริยญาณ คือรู้ใจทายใจบุคคลอื่นได้ เป็นคุณสมบัติพิเศษที่เกิดขึ้นจากสภาพจิตโดยนัยยะที่กล่าวแล้วนะฮะ ว่าจิตที่ที่กล่าวแล้วก็คือจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมน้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 อมจิตไปเพื่อ เจโตปริยาน แล้วก็จะรู้จิตบุคคลอื่นได้โดยพิสดารตามนัยยะดังกล่าวในตอนสุดท้ายก็ทรงสรุปสรุปว่า ดูก่อนมหาบพิตรนี้แหละสามัญผลที่ประจักษ์ ทั้งดียิ่งกว่าทั้งประณีตกว่าสามัญญผลที่เห็นประจักษ์ก่อนๆข้อก่อนๆต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี